สวัสดีครับผมอาจารย์เป้ สมาร์ทลอว์ติวเตอร์นะครับวันนี้จะพามาดูฎีกาใหม่วิอาญานะครับ6187 ปี 62 เป็นเรื่องการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณานะ ฎีกานี้นะครับได้ลงบทบรรณาธิการเนภาค2สมัย73เล่ม 1 ด้วยนะครับอยู่ในฎีกาในตอนที่ 11 นะสำหรับผู้ติดตามบน Facebook กับ YouTube นะครับถ้าชอบการอัปเดตฎีกาใหม่แบบนี้นะครับกดติดตามมาไว้เลยนะครับ จะมีนะฎีกาที่มาอัปเดตอย่างนี้ให้อยู่เป็นประจำนะครับถ้าจะให้ดีนะครับเดี๋ยวสแกนตรงนี้นะครับเข้ากลุ่ม LINE FC นะครับในนี้จะมีการแชร์ข้อมูลฎีกาใหม่ๆรวมทั้งนะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดคอร์สติวให้ด้วยนะครับราคาพิเศษแน่นอนนะครับอย่าไปถามโปรโมชั่นเอาในกลุ่ม LINE FC นี้นะครับคอร์สที่เปิดสอนตอนนี้มีคอร์สติวสอบทนายเนอัยการผู้พิพากษาแล้วก็ป.ตรีนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ทั้งหมดนะสามารถติดต่อนะครับทางเบอร์โทร 069875678 หรือทาง LINE @smartlawtutor นะครับติดต่อทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับสำหรับนักเรียนสมัครเรียนแล้วนะครับถ้าต้องการสอบถามข้อกฎหมายนะครับหรือว่าต้องการเอาฎีกามาถามนะก็ส่งมาให้ตามช่องท้ายสมัครเรียนเลยครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวจะตอบให้ภายในเวลาไม่เกิน 1 วันนะ แล้วก็นะครับฎีกาบางส่วนกับคำถามบางส่วนก็จะถูกนำมาลงในโซเชียลมีเดียด้วยนะแต่ถ้าสมัครเรียนคอร์สเนก็จะได้เรียนฎีกาในบทบรรณาธิการนะครับครบทุกอันไม่ต้องกังวลนะครับอันที่เน้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในกลุ่มนะครับส่วนในคอร์สผู้ช่วยก็จะมีฎีกาใหม่อื่นๆที่น่าสนใจนอกเหนือจากฎีกาเนนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับโอเคพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับจำเลยนะครับเขามายื่นคำร้องขอถอนคำให้การจากรับสารภาพเป็นให้การปฏิเสธก่อนวันนัดฟังคำพิพากษานะตรงนี้นะครับต้องแวะดูที่มาตรา 163 วรรค 2นะครับก็คือเป็นเรื่องของการขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การซึ่งจริงๆแล้วจำเลยสามารถขอแก้ไขได้ก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแต่จะอนุญาตหรือไม่เป็นดุลพินิจนะครับเรื่องนี้จำเลยครับยื่นขอแก้ไขก่อนศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาก็จริงครับแต่มายื่นก่อนวันนัดฟังคำพิพากษาซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยการมาขอแก้ในช่วงนี้มันไม่เกิดประโยชน์แล้วเพราะว่าคดีมันเลยขั้นตอนของการสืบพยานมาแล้วคือปกติเนี่ยนะครับการสืบพยานเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามคำให้การรับสารภาพกับคำให้การปฏิเสธใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้ตอนแรกให้การรับสารภาพแล้วอยู่ๆจะมาขอเปลี่ยนเป็นคำให้การปฏิเสธก่อนวันนัดฟังพิพากษาซึ่งเหมือนกับจะเป็นการขอเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะครับในการไปสืบพยานซึ่งตอนนี้เขาจะไม่มีการนะยกคดีกลับขึ้นมาสืบพยานกันใหม่แล้วนะศาลจึงมองว่าตัวจำเลยนั้นเนี่ยนะครับประวิงคดีนะครับจึงใช้ดุลพินิจนะครับมีคำสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การนะตรงคำสั่งไม่อนุญาตให้ถอนคำให้การเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือคำสั่งไม่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำให้การนะครับคำสั่งนี้มีสถานะเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาเพราะอะไรเพราะเป็นคำสั่งหลังจากศาลต้นมีคำสั่งรับฟ้องไว้แล้วนะฮะอาจจะรับฟ้องไว้ไต่สวนมูลฟ้องหรือประทับฟ้องไว้พิจารณาก็แล้วแต่นะและเป็นคำสั่งที่ไม่ได้ทำให้คดีเสร็จไปจากศาลเพราะการที่ศาลสั่งไม่อนุญาตเนี่ยศาลยังต้องไปอ่านคำพิพากษาต่อไป นะฉะนั้นมันจึงเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาและหลังจากนั้นนะครับศาลชั้นต้นครับก็ได้มีคำพิพากษาในเนื้อหาคดีครับเห็นว่าจำเลยมีความผิดลงโทษจำคุกจำเลยครับไม่ลดโทษแล้วก็ไม่รอการลงโทษด้วยเหตุนั้นเองครับพนักงานอัยการพอใจแล้วครับไม่อุทธรณ์นะเพราะลงโทษเต็มตามฟ้องกลายเป็นจำเลยคนเดียวครับยื่นอุทธรณ์แต่ประเด็นสำคัญคือจำเลยดันยื่นอุทธรณ์ว่าศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องของจำเลยเป็นการไม่ชอบคือโต้แย้งเฉพาะคำสั่งไม่อนุญาตให้ถอนคำให้การนะครับหลังจากนั้นครับจำเลยยื่นอุทธรณ์ในประเด็นนี้แค่เพียงประเด็นเดียวนะครับศาลอุทธรณ์ครับมีคำพิพากษายกอุทธรณ์ของจำเลยครับบอกว่าจำเลยอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาขึ้นมาเพียงอย่างเดียวนะครับมันไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์ตามปวิอาญามาตรา196นะครับมีประเด็นว่าคำพิพากษายกอุทธรณ์ของศาลอุทธรณ์นั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะที่จริงฎีกาเนี้ยนะครับถึงจะใหม่แต่ก็ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าตรงตัวบทเป๊ะเลยไปดูตัวบทกันครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 196 วางหลักว่าคำสั่งระหว่างพิจารณาที่ไม่ทำให้คดีเสร็จสำนวนไปนั้นห้ามไม่ให้อุทธรณ์คำสั่งนั้นไม่ได้ห้ามเด็ดขาดนะครับแค่มีเงื่อนไขห้ามอุทธรณ์คำสั่งนั้นจนกว่าจะมีคำพิพากษาในประเด็นแห่งคดีนี่เงื่อนไขข้อที่1เงื่อนไขที่2คือและมีการอุทธรณ์คำพิพากษานั้นด้วย นะความหมายของท่อนนี้หมายความว่าถ้าจะอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาอย่างเดียวนะไม่ได้มีประโยชน์ต้องอุทธรณ์โต้แย้งคำพิพากษาขึ้นมาด้วยเพราะวัตถุประสงค์หลักของการอุทธรณ์เนี่ยคือต้องการเปลี่ยนแปลงผลของคำพิพากษา นะมันต่างกันตรงไหนนะการอุทธรณ์คำสั่งก็คืออุทธรณ์โต้แย้งว่าคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตนั้นไม่ชอบซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงผลของคดีในเรื่องการกระทำของจำเลยโดยตรงนะครับฉะนั้นกฎหมายจึงบอกว่าต้องอุทธรณ์คำพิพากษามาด้วยซึ่งในนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยนะครับถ้าจำเลยต้องการที่จะอุทธรณ์คำสั่งนี้นะครับจำเลยต้องอุทธรณ์คำพิพากษามาด้วยว่าที่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรนะครับซึ่งในกรณีนะครับปรากฏว่าจำเลยอุทธรณ์แค่ว่าศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องของจำเลยเป็นการไม่ชอบแค่เพียงประเด็นเดียวไม่ได้อุทธรณ์โต้แย้งว่าที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรการอุทธรณ์ของจำเลยจึงไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์ตามปวิอาญามาตรา 196 ครับศาลอุทธรณ์จึงมีอำนาจที่จะยกอุทธรณ์ของจำเลยได้นะครับฉะนั้นคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์จึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว มาดูคำพิพากษาฎีกากันนะครับเรื่องนี้นะครับจำเลยอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นว่าศาลชั้นต้นยกคำร้องของจำเลยที่ขอถอนคำให้การนะฮะ โฟกัสตรงนี้ศาลชั้นต้นยกคำร้องของจำเลยที่ขอถอนคำให้การเป็นการตัดสิทธิ์จำเลยต่อสู้คดีทำให้ข้อเท็จจริงไม่เพียงพอแก่การวินิจฉัยเป็นการไม่ชอบ ให้สังเกตครับที่บอกว่าไม่ชอบเนี่ยคืออะไรไม่ชอบครับคือยกคำร้องไม่ชอบเราจะต้องจับประเด็นตรงนี้นะฉะนั้นจำเลยกำลังอุทธรณ์เฉพาะคำสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยขอถอนคำให้การเท่านั้นซึ่งเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาแต่เรื่องนี้ไม่มีการอุทธรณ์ว่าที่ศาลต้นพิพากษาลงโทษจำเลยนั้นไม่ถูกต้องอย่างไรนะศาลจึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีการอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาที่ศาลต้นลงโทษจำเลยตามปวิอาญามาตรา193วรรค2ฉะนั้นการอุทธรณ์นี้จึงไม่ชอบด้วยปวิอาญามาตรา196นะครับคือเรื่องนี้นะครับถ้าจะออกให้ง่ายเนี่ยนะครับก็คือเขาก็จะใช้คำว่าจำเลยอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแค่เพียงอย่างเดียวโดยไม่อุทธรณ์คำพิพากษาด้วยเนี่ยนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อันนี้คือง่ายนะแต่ถ้าจะออกให้ยากเนี่ยครับคือเขาจะใช้ข้อความไหนครับก็คือจำเลยอุทธรณ์คำพิพากษาศาลต้นว่าศาลต้นยกคำร้องของจำเลยเนี่ยเป็นการไม่ชอบ เราต้องตอบประเด็นนี้ให้ได้ว่าจากข้อความนี้ถือว่าจำเลยเนี่ยได้อุทธรณ์โต้แย้งเฉพาะคำสั่งยกคำร้องซึ่งเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาเท่านั้น จำเลยไม่ได้อุทธรณ์โต้แย้งว่าที่ศาลต้นมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดและลงโทษจำเลยเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องอย่างไรฉะนั้นจึงไม่มีการอุทธรณ์คำพิพากษาในเรื่องนี้นะครับก็เป็นฎีกาที่ออกมาแล้วก็เป็นการออกตามหลักนะครับก็มีการปรับบทนิดหน่อยนะครับถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าถูกใจนะครับถ้าอยากดูอัปเดตฎีกาใหม่เลยก็กดติดตามเอาไว้นะครับบน Facebook กับ YouTube นะผมก็จะคัดนะครับบางส่วนมาลงให้นะครับในโซเชียลมีเดียนะครับส่วนนักเรียนคอร์สเนก็จะได้เรียนเต็มๆทุกอันเลยนะครับส่วนในคอร์สผู้ช่วยก็จะมีฎีกาอื่นนอกเหนือจากนี้อีกนะเอาล่ะนะครับสำหรับผู้ติดตามบนโซเชียลนะครับถ้ามีคำถามก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำคลิปตอบให้นะครับส่วนนักเรียนสมัครเรียนแล้วนะครับก็สามารถที่จะส่งคำถามมาตามช่องทางสมัครเรียนได้ทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวจะตอบให้ภายในเวลา1วันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ